สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง iPhone to Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัว เอ็ม วัน ตัวล่าสุดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูเครื่องกันดีกว่าเนาะ นี่นะครับ ตัวเครื่องนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพใหม่มากๆนะฮะ สภาพนี้เหมือนแบบแทบไม่ค่อยไม่ได้ค่อยใช้งานเนาะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนมากจะวางไว้เนาะ ไม่ค่อยได้ใช้งาน นี่ฮะ ใหม่ๆนะครับ ด้านหลังก็สวยๆนะครับ เงาๆเลยนะฮะ กล้องยังคลิปๆอยู่นะครับ โอเค มาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ รุ่นที่สามนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ เป็นตัว cellular นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ อ่า มาดูถึงเสียงนะครับผม เสียงนี่กระหึ่มมาก ลำโพงด้านบนนะครับ มีลำโพงด้านล่างนะครับ ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับลำโพง โอเคนะฮะ แล้วก็มาถึงโหมดถ่ายภาพนะครับผม นะฮะ อ่า นี่ครับโหมดถ่ายภาพนะครับ นี่ภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ชัดขนาดนี้เลยนะฮะ แล้วก็มาถึงนะฮะ เป็นตัว เอ่อ กล้องหน้า อ่า นี่ครับ ถ่ายให้ดูเลยครับ นี่นะครับ กล้องหน้านะฮะ จะชัดกันอย่างนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกฟังก์ชันทำงานได้ ทำงานได้ปกตินะฮะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้นะฮะ หรือไม่สะดวกทักก็แอดเฟซมา เอ้ย ไม่ใช่สิ ถ้าไม่สะดวก ไม่สะดวกแอดมา เออ ลิ้นเป็นไรเนี่ย เออ ไม่สะดวกแอดมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็มีเป็นตัวสายชาร์จของเขาเลยนะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จนะครับ แล้วก็มีเป็นคู่มือนะครับ โอเค ครบกล่องเนาะ สภาพสวยๆนะครับ โอเคนะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ